ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ตั้งช่อง YouTube หนังอ๊อฟน้อย ศ. บันเทิงศิลป์นะครับ การในหนังเมื่อกี้อัดหนังไปชุดแล้ว กับเมื่อกี้แล้วแต่ต้องขอโทษผิดพลาดกับอภัย เมื่อกี้ความจำมันเต็มนะครับนะ ทางโทรศัพท์มือถือก็ผมเห็นที่ผมมาในตอนนี้ ก็คือผมต้องขอโทษทางผู้ชม ที่ชมหนังตะลุงเมื่อกี้ยังสนุกสนานอยู่ กับในหนังต้องขอโทษกันนะ กับเมื่อกี้ต้องในหนังต้องขอโทษทีนะครับนะ กับผิดพลาดพอสมควรเลย กับยังสนุกสนานกันอยู่ หนาๆ ตรงนี้อยู่ครับ กลับมาชมหนังกันต่อเลยครับนะ ไม่เสียเวลา <coughs> ไอ้เป๊กเออ อยู่บางเมืองเนี่ยอยู่ มั่งอยู่ก็ลำบาก ไม่รู้อยู่ไปทำเป๊กอะไร น้ำก็ท่วมอีแล้ว ท่วมไม่รู้ท่วมไปทำอะไร มึงท่วมทำพรือนักหนาไอ้เป๊ก เมียดแม่มก้าวร่างก็ไม่มีอีแตกเลือก อ้าว ปอเปิดคลิปตีร่องด่าแล้วตึง อ๋อ ด่าเลย จากมั่งอยู่ก็ลำบาก พอกลางเมืองอยู่แถวนี้ มั่งอยู่ก็ลำบากนักหนา อยู่ก็ลำบากเอกแรงจัดจริงเจ้า คนในอยู่แม่เออ อยู่กันทรมาน เมื่อผมไม่มีอะไรจะแตกเลือก เอ๊ะ แต่ผมไม่เอาไปซื้อ ว่าขี้คร้านนอนกับเมีย นอนอยู่กับเมียอยู่ ไอ้ไรพอได้เมื่อกี้เป็นไงไร กูเล่นหนังเมื่อกี้ เล่นหนังเลยแต่เดียวเลย ตึงคลิปในโทรศัพท์พอมันตัดทีนี้ ตึงเราต้องอักไอพีสองแล้ว อักตอนที่สองแล้ว นี่กูแหลงกับมึงไปถึงไหนแล้วนี่ เมื่อกี้เด็กเดียว แหลงเหลือหนู แหลงเหลือโนราเพลงเด็กเดียวเลย นี่มึงร้องให้เสียงดีวันนี้เลยพอ ควรจะให้รางวัลให้มึงแล้วไอ้เป๊ก กูจะให้มึงแล้วลูกเออ นู่นใครมาแล้วดู อ๋อ เพื่อนพอจ้ะ ไอ้โต้ ไอ้โต้แล้วเลย อ้าว ไอ้โต้เพื่อนรัก อยากแม่ไม่เจอกันนานเลยเพื่อน อ้าว ดาวสดใสอะนี่ สู้ดาวสดใสไม่เจอกันนานเลย ดาวก็มาตึงดาวเอาเว้น เองวันนี้ไม่กินน้ำตีเลี้ยงแล้วตัว น้ำตีเลี้ยงไม่มีเลี้ยงไม่มีเปล่าเลย ไม่ตีกินกับอะไรหรอก นี่น้ำท่วมมาแต่นี้อยู่จากบ้านอยู่กันลำบากจังนี่อ๋อ เรื่องอะไรก้าวจากเมียโตมา เดี๋ยวกูไปโทรหาเมียก็เลยไปโทรได้ อ๋อโตบาเรียมเนี่ย เมียว่ามึงช่วยซื้อปลากระป๋องมาให้กูกัน ใส่เมียว่าซื้อปลาป๋องมา แม่เนี่ยบ้านกูน้ำท่วมเลยต้อง อยู่ลำบากจังวันนี้ ตอก ตอบมึงเจอกูตีแต่มาต้องน้ำนู่นตีตรงกลางนู่นน้ำท่วมนู่น มึงมาจากไหนนะ มาอยู่บ้านยาหลายปีแล้วนี่ อ้าว เอ็งว่ามึงมาอยู่เพิ่งมาอยู่ไม่กูเล่นเปิดไปว่างั้นเลยอ้าว เล่นกว่าโดเลย ไอ้ตัวนี้ ตึงมึงกินแต่ปลาป้องไม่กินเหนียวเรียงเลยเนี่ยเรื่องนี้เรียนจากเลยนุ่งตีร้อนน้ำจมแล้วนู่น ตีบางกูตีสงขลานุ่งน้ำท่วมแล้วนู่น ช่วงแรกกูปูไว้ได้ปีเลยแม่น้ำท่วมพังบนนู่นตีสงขลาแม่อยู่กันลำบากจับกู จากเนี่ยมาอยู่บ้านยาแล้วต้อง เพิ่งมาอยู่นี่ น้ำท่วมน้องเมียอยู่เมียป้าเมียมาอยู่ที่บ้านยาของพ่อของแม่นู่น มันรู้ลำบากจริงที่ลุงก้านก็ว่า โอ้ก้าวตั้งในตัวละตัดตัวละรับมั่งกันลงกันจากเอ็งว่าน้ำตัวตรงก้าไม่เยอะเอ็งว่าหัวจมไม่เยอะ มายังไม่ใช่ของกูของพี่บ่าวนุ่งน้ำท่วม หัวจมตายไปตัวหนึ่งจากแม่ อ๋อนี่ลูกใครหลานลูกมึงอันนี้ กับผมสวัสดีลุงโตด้วยนะไม่เปื่อยล้างไงแล้วไม่เปื่อยล้าง อะไรกินข้าวยังไม่กินข้าวบางอย่าลงก่อนนะนู้ แกงไก่กัวพาวนุ่งไปกินตาแกงหมูก็ยังไปกินตา นู้แกงจืบนู้แกงตาคั่วยังนุ่งไปกินตาบ้านลุงยังเพียงเลยของใครยัง ของใครยังเพียงเลยของผู้ใหญ่แดงก็ยังนู้ ใครนะปวดนี่ลุงโตแกยังไงนะ มันเปียงเหมือนกันเลยลุงโตมึง พอมันเปียงนี่ไก่เปียงลุงโตมึงนะคารุง แต่งเบอร์กับบิ๊ก เอามาแต่งเบอร์ปิ๊กเกี่ยวอะไรกับกูลาวล่ะ กูซื้อคุณลอยหนึ่งมึง มากี่จ้อกับกูเอง กลางเล็กอะเนี่ยมึงนี่แต่งไม่ต้องเล็กเรื่องจริงวะ ไอ้เพ็กลูกเพ็ก ครับ ว่าปื้อกับบอกกับวัดดี ลุงโตก็วัดดีลุงโตเลย วัดดีล้างหลังวัดดีล้างเบา นี่สู้กินข้าวหรือยังในสู้ว่าได้ดังเตือนต้องกุมพอสู้แต่เดียว เมื่อกี้ผมลองเพลง เอาสู้ร้องเพลงอะไรเดียวครับ สู้ร้องเพลงอะไรอ่ะ เอ็งว่าความสุขที่บ้านนาความสุขที่บางเพลงอะไร ครับความสุขที่บ้านนากับนึงกับเพลงอายีรับบ้านนาด้วยครับ ตึงพ่อมึงครับอะไรครับโนราครับหนังอะไรเมื่อกี้ มึงครับอะไรก็ <coughs> เล็กต่อเดียวนั่นเลย กูครับโนราอ๋อครับโนราเหรอไม่ครับดอกยงเหยียบแมวก็ละครับกูแต่งกะมือแบบพอถึงจะยิงคน ถึงจะยิงคนเฮ้พอ ซอย มากูได้ อ๋อ ตึงมาด่าผมเลยอ๋อไปกูกี่ไก่ยุ่งกับกุมบาเลย ตอนจ๋า ไม่แกไม่มากัน แกตัวบางนี่ว่าน้ำตัวมันเลย นี่ต่ำเลยกันนี่อันนี้ ฮะ เราทำได้ดีมันลงนึกไม่ออกเลยนี่ เมื่อ ไปหลบบางว่าเออไปหลบบางว่ากูกันนั่งอย่างการอยู่เลย แม่น้ำท่วมแล้วบ้านเรา น้ำท่วมแล้วเว้ย ไม่ลงมามั่วรอยเลยน้ำท่วมแล้ว โอเทวดามาโนมาจำปื้อเวะ หวัดดี หวัดดี ก้องมาเมื่อนี้ น้ำท่วมมันจังนะ กับเริ่มนักก็จะไม่บังคมพระเจ้าค่ะ ไอ้ลูกกูคือโมตีลูกกู เราจะ ถวาย บังคม กินข้าวแดงหมูจับใจนำตีเดียงอ๋อ ว่าไม่อะไร นักลุยนะ อ๋อ รอยมาจอยมาไหมอ๋อ ครับโนราให้แม่กวนครับโนราเลยโนราเติมเอา บัมโนรา นา ด มี กินโรตีแดงไปอย่าไม่โรตีแดงไป พ่อลูกกูยุก กับกาป้างกับไปกับ <laughs> จำมัดนั่งตะลุง โดยกับป้อมนั่งกับหน่อย <laughs> ชอบบันเทิงซิ่งกับป้างกับไปกับนั่งตะลุง เหลืองไม่ ว่าต้องแบบทอกโชว์นะครับนะ ว่าจะได้ที่ไม่รู้ภาพในนั่งตรงโก้กับอภัยจะพ่อแม่พี่น้อง กันด้วยเทพอำเภอถุงเย้ยเทพอำเภอตาสารา กันในนั่งตรงโก้โทนนะครับ กับป้างกับไปนั่งตะลุงแบกตลกตลกสนุกสนานกับโดยกับเปิ้ลกับนั่งอบหน่อยเดี๋ยวกับข้าไปเดี๋ยวครับเบิร์ดพี่น้องฟังสักคิดสักคุยว่ากับนะ ว่ากันสักกี่กล่าวต่อเดียวกันไหนนั่งไปว่าบอกกันสักกี่กล่าวไปหน่อยนะเดี๋ยวแค่ไปนะครับนะ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะตั้งพวงตั้งหลายนะพ่อแม่ ลูกช่วยไว้ปองนั่ง ไว้ปองให้พี่น้องจะมาเมืองนครศรีธรรมราช เทวอำเภอเมือง <coughs> น่าสงสารผู้คน ที่เจ้านคร เกิงเอกว่าตะไปน้ำท่วมหนัก ชาวบ้านก็เดือดร้อน ฝากเสียงคนนั่งในว่างๆ ฝากคนนั่งไว้ด้วยนะแม่นะโดยกระผมนั่งอ๊อฟน้อย ฝากไว้ปองให้เจ้าตาย เจ้าเมืองนครศรีธรรมราช ให้สุขภาพแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าป่วย หน่วยกับผมกา ก็อวยปองมาทางคลิปในทาง YouTube ในนั่งยายอวยปองชัย ให้พี่น้องพ่อแม่ให้ทุกท่านสบายใจ นะพี่น้องไม่ปอบไป หน้าที่กับผมมา <coughs> อวยปองเจ้าตายนะแม่เออจะบามก็เดือดร้อน รู้ต่างให้นายกมาช่วยนายกยิ่งลักษณ์ ขอบคุณทั้งนายกน้ำ ขอบคุณทั้งนายกทุกคน